บึงสำคัญมุ่งมั่นสรรสร้างชื่อ ให้เลื่องลือว่าคือเพชรเม็ดแกร่งกล้า บึงสำคัญเร่ง
โรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ก่อตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ประจำอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อย หมู่ เจ็ด ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวา เปิดสอนในระดับช่วงชั้นที่ สาม และช่วงชั้นที่ สี่ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คน ครูและบุคลากร หกสิบหก คน สีประจำโรงเรียนคือ สีเทาเหลือง สีเทาหมายถึงสติปัญญา สีเหลืองหมายถึงเป็นผู้มีคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียนคือ เลิศวิชา สามัคคี ประพฤติดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย และคำขวัญประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิง ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก มีอาคารเรียนสี่หลังคือ อาคารรัตตอุบล อาคารสัตบรรณ อาคารสัตบุตร และอาคารเสวตอุบล มีอาคารฝึกงานสองหลัง หอประชุมสองหลัง คือ หอประชุมประทุมมาศ และหอประชุมบุญลิก ซึ่งดัดแปลงเป็นโรงอาหาร บึงสามพันวิทยาคม เติบโตอย่างก้าวหน้าและมั่นคง นำโดย นายชนินทร์ สะพรั่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมพร ศิลลา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายสุเมธ จงใจมั่น รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายกิติศักดิ์ เพิ่มพูนพาณิชย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป และนายวิทูลเกิดแพร่ รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำ ไอ ซี ที สัมพันธ์ดีกับชุมชน สนใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำวิถีชีวิตพอเพียง โรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม ดำเนินการจัดการศึกษาจนประสบความสำเร็จ โดยพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ จัดโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยความร่วมมือของผู้ปกครอง วัด ชุมชน จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขยายโอกาสทางการศึกษา โดยส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน ระดมทุน และจัดสรรทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่ยากจนและขาดแคลน ส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครองให้มีความเข้มแข็ง จัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้เพิ่มศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษเข้าแข่งขันระดับต่างๆ จัดการอบรมและสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา จัดหาแหล่งเรียนรู้และสื่อประกอบการเรียน ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ตลอดจนพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าตามมาตรฐานวิทยาฐานะและอาชีพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น ในการจัดการศึกษา ได้รับการส่งเสริม และสนับสนุนการศึกษา โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลซับสมอทอด เทศบาลตำบลซับสมอทอด คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมกำหนดนโยบาย และร่วมรับผิดชอบในการบริหารโรงเรียน ความสำเร็จของโรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชยในการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สอ องพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัด เป็นศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เป็นโรงเรียนวิถีไทยวิถีพุทธ ได้รับรางวัลจากการจัดงาน มหกรรมการประกวดนวัตกรรมการศึกษาภาคกลาง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้านสื่อและสิ่งประดิษฐ์ระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม เป็นโรงเรียนคุณธรรมนำความรู้ดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับช่วงชั้นที่สามและสี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และมีคะแนนพัฒนาการสูงสุดของเขตพื้นที่การศึกษา ความสำเร็จของบุคลากรในโรงเรียน นายชนินทร์สะพรั่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารดีสีแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม นายเชษฐากลิ่นเทศ นายมานพคำมง และนางเกษินียอดบุตรดี ได้รับวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสิรินาถสังทูป นายธวัชสุขแซว นางสาวออมทิพย์พัสรางกูล นายเสถียรพงษ์อติจัญญานุรักษ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง นางลำแพนผู้กันงาม นางดุษฎีทองกลีบ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากการประกวดสื่อนวัตกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ความสำเร็จของนักเรียน นางสาววันเพ็ญเกตแก้ว นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นางสาวสุวรรณภาคำไร เยาวชนดีเด่น สาขาคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาจิตใจ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นางสาวดุจดาว พรสวัสดิ์ รางวัลชมเชย นักเรียนรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายอนุชัยขันตี ได้รับยกย่องเป็นผู้ดำรงตนอยู่ในคุณธรรม จริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นางสาวกัญญาสารารัตน์ได้รับทุนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่ประเทศอิตาลี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นางสาวพรทิพย์ทองมา ได้รับทุนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ กลุ่มบึงเขียวได้รับรางวัลกลุ่มเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นางสาวพรทิพย์ หิตเทศ เป็นตัวแทนเข้าพบนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล